สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีจะพาไปดื่มกาแฟที่ร้านแมงกาฮับบะ ก่อนอื่นเราหาที่จอดรถก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นที่จอดรถของทางร้าน หลังจากนั้นก็จะมีรถซาเล้งจากทางร้านนี่ค่ะ มารับพวกเราแล้วก็นำพาพวกเราไปที่ร้าน ร้านนี้จะอยู่ที่ไหนเป็นยังไง ร้านเขาขายอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามคุณรตีไปเลยค่ะ ตอนนี้ซาเล้งเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เรานั่งซาเล้งไปที่ร้านกาแฟนะคะโชเฟอร์รูปหล่อของเรา ไปเรื่อยๆค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ ด้านหน้าเราก็จะเป็นรีสอร์ทเป็นทะเลค่ะ ดูนะคะว่าร้านจะอยู่ตรงไหน ขับมาตรงนี้ ด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นเคปบางเสร่ค่ะ ก็จะมีคาเฟ่เหมือนกันเคปเพียบางเสร่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ แต่วันนี้เราไม่มาที่นี่ค่ะ เราจะไปอีกร้านหนึ่งนะคะ นั่งซาเล้งไป ไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนแคบๆนะคะ ติดทะเลค่ะ เป็นชุมชนของชาวบางเสร่ ดั้งเดิมที่เขาอาศัยกันอยู่แถวนี้ค่ะ นี่ถึงแล้ว มังกาฮุบบา
แมงกาแอนฮับบา
ฮะ
แมงกาแอนฮับบา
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 มาและแล้วซาเล้งก็นำพาพวกเรามาถึงร้านโดยสวัสดิภาพนะคะ นี่คือด้านหน้าของร้าน เขาบอกว่าร้านนี้เปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะคะ มองเข้าไปก็จะเห็นบาร์เครื่องดื่มทางด้านซ้ายมือตรงทางเข้าค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าเขามีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ พอเราเดินเข้ามาภายในร้านก็จะอดว้าวไม่ได้เลยนะคะ อย่างคุณรตีเนี่ยเคยขับรถผ่านไปผ่านมาหลายครั้ง แต่ไม่เคยเข้ามาภายในร้านนี้เลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าข้างในร้านเขาจะตกแต่งสวยงามน่ารัก แล้วก็บรรยากาศดีดีค่ะ ทางร้านนะคะเขาจะมีชั้นบนหรือมีชั้นที่2ให้ขึ้นไปนั่งได้ด้วย ใครอยากขึ้นไปนั่งข้างบนรับลมทะเลชมวิวทะเลก็ได้ตามใจชอบนะคะ ส่วนที่นั่งด้านล่างเขาก็จะทำเป็นเหมือนหาดทรายนะคะเขาจะเอาทรายขาวละเอียดมาปูพื้นแบบนี้แล้วก็จัดโต๊ะจัดเก้าอี้ให้นั่งได้ หรือด้านหน้าที่ยื่นออกไปในทะเลเขาก็จะทำเป็นเทอเรสหรือเป็นระเบียง ยื่นลงไปในทะเลแล้วก็มีตาข่ายให้คนได้นั่งได้ถ่ายรูปโอ้ยคนที่สายถ่ายรูปเนี่ยไม่ผิดหวังเลยนะคะ แล้วบรรยากาศบอกเลยค่ะว่าดีดี นะคะ บรรยากาศดีจริงๆ ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าที่บางเสร่จะมีร้านกาแฟร้านอาหารที่บรรยากาศดีขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิวทะเลพร้อมๆกันเลย ถ้ายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เราเดินไปตรงที่ระเบียงที่ยื่นลงไปในทะเล ก็จะได้ชมวิวทะเลอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ด้านข้างก็จะมีสิ่งปลูกสร้างหรือมีรีสอร์ทมีร้านอาหารที่เขายื่นลงไปในทะเลด้วย เนี่ยใครอยากนั่งตาข่ายนี้ถ่ายรูปหรือชมวิวทะเลก็นั่งได้นะคะ ทีนี้ส่วนด้านในเขาก็จะมีที่ให้นั่ง อย่างเช่นใครอยากนั่งกับพื้น ก็จะมีแบบนี้ค่ะ มีเบาะให้นั่งด้วย หรือจะเลือกนั่งตามโต๊ะตามเก้าอี้ที่อยู่บนหาดทรายตรงนั้นนะคะ ก็เลือกนั่งได้ตามสบายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้คุณรตีจะได้ดื่มอะไรหรือสั่งอะไรมารับประทานกันบ้าง รอชมค่ะ วันนี้ทานแพนเค้กกันค่ะ เป็นแพนเค้กคลาสสิกนะคะ นี่ทานกับกาแฟเย็นๆ มาคิยาโตเย็น น่าทาน ดีงามค่ะ ร้านแมงกาฮับบาเป็นร้านกาแฟและร้านอาหารที่อยู่ติดทะเลเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านบางเสร่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 21 นาฬิกา การเดินทางไปมาก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ถ้าเราเริ่มต้นจากถนนเลียบชายหาดบางเสร่ขับรถตรงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดชายหาดบางเสร่แล้วก็จะเห็นสะพานปลาอยู่ทางด้านขวามือ เป็นทางโค้งเล็กๆ อยู่ตรงนั้น หลังจากนั้นก็ให้พวกเราเลี้ยวขวาตามถนนที่อยู่ด้านหน้าร้านขายของฝาก หรืออาหารทะเลแห้งของบางเสร่นะคะ หลังจากนั้นก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถนนนี้เป็นถนนเล็กๆ แคบๆค่ะ ซึ่งบ้านเรือนที่ผู้คนอาศัยอยู่นี้เป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านบางเสร่ดั้งเดิมเลยค่ะ ฝั่งด้านขวามือก็จะเป็นทะเล เราขับรถตรงไปเรื่อยๆค่ะ เราจะเห็นร้านแมงกาฮับบาอยู่ทางด้านขวามือ ก่อนที่จะไปถึงโรงแรมเคปบางเสร่หรือก่อนที่จะไปถึงร้านกาแฟเคปเพียคาเฟ่ที่โรงแรมเคปบางเสร่ค่ะ